ครั้งที่หนึ่งครับ ซ้ายดันขวา หายใจเข้าลึกๆ
ครับ ชื่อนี้เป็นชื่อท่าแก้ลมข้อมือและแก้ลมในลำลึงครับ
คลาย มือขวาดันมือซ้ายครับ หายใจเข้าลึกๆ
การบริหารข้อมือและมาเพิ่มการ เขม่าท้องขมิบก้นด้วยแต่จะช่วยเรื่องดีเยี่ยมครับช่วยระบบขับถ่ายนะครับแก้ท้องผูกได้ครับ
คลาย ครั้งที่สองครับมือซ้ายดันมือขวา หายใจเข้าลึกๆ
ครับ
คลาย มือขวาดันมือซ้ายครับหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกคลายวาดมือลงทางด้านหลัง
ครับต้องสัมพันธ์กันให้ดีคือลมหายใจและการกำหนดลมหายใจครับ
เอากำปั้นไว้ระดับเอวครับ หายใจเข้าลึกๆกดกำปั้นลงไปที่เอว
ประโยชน์ของท่านี้ถ้าฝึกอย่างต่อเนื่อง
คลายขยับไปทางด้านหลังเล็กน้อย
ช่วยเรื่องการเคลื่อนไหวของข้อไหล่
หายใจเข้าลึกๆกดครับ
ครับเมื่อฝึกครบชุด จะบริหารไหล่คออกท้อง
คลายมือกำทางหลังกึ่งกลางหลังครับกดครั้งสุดท้ายหายใจเข้าลึกๆ
และกระตุ้นการไหลเวียนของโลหิตที่ศีรษะและแขนครับ
คลาย ทุบๆถูๆด้านหลังเล็กน้อยครับ เพื่อผ่อนคลาย ครั้งที่สองมือประสานกับระดับอกครับครั้งที่สอง เตรียมเริ่มครับหายใจเข้าลึกๆชูขึ้นไปเหนือศีรษะแขนสองข้างที่ชิดไปหู กั้นลมหายใจไว้สักครู่ดัดมือขึ้นไปด้านบนครับ หายใจออกคลายวาดมือลงไปทางด้านหลัง กำกำปั้นไว้ที่เอวครับ หายใจเข้าลึกๆกดจะดัดเหยียดไปซ้ายขวาด้านหน้าแล้วก็ด้านบนครับทางซ้าย หายใจเข้าลึกๆไปทางซ้าย
ครับท่านี้ชื่อท่าลมเจ็บศีรษะ
หน้ามองตรงข้างหน้าครับ
และตามัวและแก้เกลือนครับ
หายใจออกคลาย
ท่านี้จะมี4จังหวะครับมือประสานซ้ายขวาหน้าหลังและชูขึ้นเหนือศีรษะครับ
คลาย
เป็นการยืดบริหารส่วนแขนครับ
ด้านบนครับหายใจเข้าลึกๆแขนสองข้างในชิดใบหู กั้นลมหายใจไว้สักครู่ครับลดมือไปวางบนศีรษะ หายใจออกครับคลาย ครั้งที่สองข้างซ้ายหายใจเข้าลึกๆไปทางซ้าย หายใจออกคลาย ก็ด้านบนครับหายใจเข้าลึกๆไปทางด้านบน แขนสองข้างให้ชิดไปหูกั้นลมหายใจไว้สักครู่ครับลดมือลงมาบนศีรษะ หายใจออกคลาย ท่าต่อไปครับ ยืนครับเอามือกำปั้นซ้อนกันระดับอกครับ ยืนตรง